ขับตามมาขับตามมา
ฮัลโหลไอพาคินบุมขอแล้วนะน้อง
ไปอาเธอร์ลุยน้อง
มาพวกเราไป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 ลุยเว้ยลุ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 ยขับมาขับมาขับมา ปั๊มมาดิปั๊มมาดิปั๊มมาดิปั๊มมาเลยปั๊มมาเลยปั๊มมาเลย ชมมาดิชมมาดิชมมาดิเสยมาดิเสยมาดิเสยมันปั๊มเลยปั๊มไปก่อนเลยปั๊มไปก่อนเลยเราฟังสัญญาณลงป้ายเขียวด้วยทุกคนฟังด้วยลงป้ายเขียวนะเราฟังสัญญาณด้วย
ยิงล้อยิงล้อเยอะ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 ยิงล้อยิงล้อเพื่อนกลัวอะไรกระจอกไอ้เหี้ย
ปั๊มมาเลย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  ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป ปั๊มไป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 ปั๊มมาดิปั๊มมาดิ ไปเลย ไปเขียวเลยมาลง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 ไปเขียวหมดเลยมาลงไปเขียว
ลงแล้วลงแล้วลง
สวยสวยสวยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นกูเห็นมันกลับมามันมาช่วยมาช่วยมันมาช่วย
ยิงหน่อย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  ยิงไว้นะยิงไว้นะ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ยิงหน่อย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  ไปยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย
สวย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 กูชมอยู่กูชมอยู่กูชมเพื่อนอยู่กูชมเพื่อนอยู่
นี่กูตายปัด ถูกดิโตสวย
เพื่อนตายหลังไฟเพื่อนตายหลังไฟเพื่อนตายหลังไฟ
เดี๋ยวสวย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 ไปช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนหน่อยดิเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดิเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนหน่อยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ดึงศพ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 
ไม่ต้องรีบ
ช่วยไปช่วยไปช่วยไปเพื่อนช่วยไป
สวย
เฮ้ยกูตาย สัตว์กูตายไอ้เหี้ย
เอาต่อเข้าไปข้างในเอาต่อเข้าไปข้างใน
ดึงศพดึงศพสวยดึงศพมาสวย
เอาต่อไปข้างในต่อไปข้างในไหวไหวไหว
เธอเลยไป สวยเธอสวยน้อง ดามนี้ดามนี้ดามนี้
ช่วยเลยช่วยเลย
ผมเหี้ยอะไรเหี้ยควายสัตว์มึงอะควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าเหี้ยกระจอกไหวไหม
ไอ้สัตว์เสียหายเหี้ย
ชุบดิชุบดิชุบดิเอ้ยเอาไปชุบที่อื่นเอาไปชุบที่อื่นอย่าชุบตรงนี้โจโจชุบที่อื่นโจชุบที่อื่นโจโจ ชุบที่อื่นโจ เฮ้ยเหี้ยหัวแข็งยังวะเฮ้ย เฮ้ยเอาดี
ไปเล่นไม้เขียวใครทำ
มึงหมดดิเชี่ยมึงหมดดิสัตว์เชี่ยมึงหมดดิ
ไหวป่ะไอ้เหี้ยควายมึงไหวป่ะไอ้สัตว์มึงยังไม่ไหวเลยน้อง
เพื่อนด้วย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
ค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กูชุบเพื่อนมาหน่อยเพราะกูฉลาดอย่างแรกเลย
ทำเหี้ยอะไรเหี้ยควายสัตว์ไหวเปล่าไหวป่ะเหี้ยควายเป็นชมเลยเป็นชมเลยเป็นชมเลย ทำเหี้ยอะไรสัตว์ ทำเหี้ยอะไรตอบดิ
กู DMH มึงรักเพื่อน
ตอบดิ
ไม่เตไม่เย็นไม่ปิดตรงนี้เลยปิดตรงนี้เลยลงมาปิดตรงนี้เลยปิดตรงนี้ได้ชนะเลยปิดตรงนี้ได้ชนะเลยดึงส่งไปดึงส่งไป
ดึงส่งไปดิดึงส่งไปดิ ตายสัตว์ ไหวป่ะไอ้เหี้ย ไหวป่ะไอ้สัตว์ อย่าไปอย่าไปพี่ ควายควายตายดิควายเหี้ยควายสัตว์อย่างกากเลยเหี้ยทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงมาสามเหี้ยโจรดิควายไอ้เหี้ยโจรไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงมาสามกระจอกมึงมาสามกระจอกเฮ้ยเหี้ยไหมตอบดิตอบดิสัตว์ตอบดิเฮ้ยเหี้ยไหมเหี้ยทำไมสัตว์เหี้ยทำไมสัตว์เหี้ยทำไมเด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยภูมิตีกูไอ้ภูมิเพื่อนภูมิภูมิเพื่อนโอ้ยเหี้ยกูจะร้องภูมิเพื่อนเฮ้ย
เขาบ้าตายเขาบ้าตายเขาบ้าก่อน
ภูมิชุบกู
เขาบ้าหน้ารถสวย
ด่าดิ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 ด่าตายสวยสวยทำเหี้ยอะไรควายกระจอกไหวเปล่าไอ้เหี้ยไหวเปล่าเอ็มดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ้านจีเหล็กไอ้สัตว์บ้านจีเหล็กไหวเปล่าบ้านจีเหล็กไอ้สัตว์บ้านจีเหล็กบ้านจีเหล็กไอ้สัตว์บ้านจีเหล็กบ้านจีเหล็กไอ้เหี้ยอะไรอะไร อะไรบ้านจีเหล็กไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าบ้านจีเหล็กไอ้เด็กเหี้ยไหวเปล่าบ้านจีเหล็กไอ้เด็กเหี้ยไหวเปล่า ด่าดิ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  ทำครัวอะไรใส่เด็กเหี้ยทำครัวอะไรใส่เด็กเหี้ยทำครัวอะไรใส่เด็กเหี้ย ตีดิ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 สวยตีมันตีมันเถอะตีมันน้อง สวยชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนกูตายสวยสวยสวยชุบไปภูมิเพื่อน
ชุบเพื่อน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 
ไอ้หมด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 มันจะหมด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 โอ้ยนี่แพ้เกินร้อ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 ยนี่แพ้เฮ้ยเกินไอ้สัตว์เกินไอ้เหี้ยเกินไอ้สัตว์ไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้เหี้ยไหวทำอะไร ทำอะไรตีดิตีดิทำอะไร ทำอะไร ตายทำอะไร เฮ้ยขาดิขาดิเอาตัวไปตรงกลางเอาตัวไปตรงกลางเอาตัวไปตรงกลางทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเกมอยู่ไหนไอ้เหี้ยเกมอยู่ไหนตีลูกหน้าไปไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์กระจอกไหวป่ะไอ้สัตว์จบนี้ต่อมา200ใบอ่ะเฮ้ยจบนี้ต่อไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไหวเปล่า กระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงกู39ยังไม่ไหวเลยน้องไอ้กระจอกไอ้เหี้ย ไว้ปากดีสัตว์แก๊งยังกากไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยอย่างกากเลยมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกแก๊งโนเนมไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งแตกเฮ้ยฟังเว้ยศูนย์รวมตัวแก๊งแตกไอ้เหี้ยศูนย์รวมตัวแก๊งแตกไอ้เหี้ยศูนย์รวมตัวแก๊งแตกไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยศูนย์รวมตัวแก๊งแตกโดนกูตบหมดทุกตัวกูบอกให้กระจอกไอ้เด็กเหี้ยเยี่ยมควายไอ้ใส่เด็กเตะเด็กเตะรูปได้ไอ้เด็กเหี้ยศูนย์รวมตัวแก๊งแตกไอ้เด็กแว้นไอ้เด็กเสี่ยวไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายศูนย์รวมตัวเด็กแว้นไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยนั่งขับเรียบร้อยซื้อวิ่งไปเสี่ยวไอ้เสี่ยวเอ้ย เสี่ยวชิบหายไอ้เหี้ย ไอ้ควายกะโหลกไอ้ควายนี่กูอย่างฟรีอ่ะขนาดกูฟรียังชนะไอ้น้อง ควาย ด่าเดียวเว้ยวันนี้ ไม่ลั่นนะแต่ขอด่านะด่าลั่นอย่างเดียวเดี๋ยวอายหน่อยเว้ย ไม่ได้เล่น7 วันเหี้ยจะร้องไห้ว่ะโอ้ควายฝีมือ drop จัดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวเขียวไอ้สัตว์มึงเหี้ยน้ำควายไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยตอบดิสัตว์ตอบแน่ไอ้เด็กเหี้ยไอ้แกกระจอกไอ้สัตว์เหี้ยควายไอ้สัตว์ไต่รูปได้ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยเด็กไอ้เด็กเหี้ยเด็กบัดเป๋ข้างซ้ายขาเป๋ข้างขวาไต่รูปได้ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์กระจอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กหัวเขียวไอ้ควายไอ้เหี้ยหัวใบบัวบกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหัวใบบัวบกไอ้เด็กเหี้ยไต่รูปได้ไอ้สัตว์เงี้ยควายอะไรตอบไอ้สัตว์เหี้ยทำไมไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยแกกระจอกแก๊งแตกมากี่ทีกี่ทีก็แพ้ไอ้เหี้ยควายไอ้เด็กเหี้ยหน้าเหมือนเลยว่าหน้าเหมือนเนี่ย หน้าเหมือนควายงัวหางไม่เด็กเหี้ยวู้ชนะเว้ย15-0เว้ยไอ้กระจอกไอ้เด็กเหี้ย เยี่ยมคุยอะไรสัตว์ต่อบ้างมึงอ่ะไว้มึงเรียกใครกี่คนกี่คนก็มาได้น้องกูได้หมดไอ้น้องมึงเรียกใครมาก็ได้ไอ้เด็กเหี้ยขอตีรูปหน้าได้ไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวตลกไอ้เหี้ยบาร์กี้ไอ้เหี้ยเจ็ดเทพบาร์กี้ไอ้เหี้ยกระจอก มึงก็เปรียบเสมือนเนี่ยโคบี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกง่อยไอ้เด็กปะเป๋ไอ้ควยขอตีรูปพระนางได้ไหมไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเสี่ยวไอ้เด็กเป็ด ไอ้เด็กเหี้ย ขวยนอนในห่อไอ้ขวยกะโหลกไอ้กะโหลกไอ้เหี้ยไอ้กะโหลกโคตรกะโหลกอะมึงไอ้กะโหลกเอ้ย
พี่แจ๊สพี่แจ๊ส